ไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมากไม่ต่ำกว่า 60 กลุ่ม โดยในจำนวนนี้มีมากกว่า 40 กลุ่ม ที่นิยามตนเองว่าเป็นชนเผ่าพื้นเมือง พวกเขาอาศัยอยู่ทั้งพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ พื้นที่สูงและภูเขา ไปจนถึงพื้นที่ชายทะเล โดยบางกลุ่มก็ตั้งรกรากกันมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หรือหลายพันปีมาแล้วค่ะ พวกเขามีวิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับทรัพยากรธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ทั้งในมิติวัฒนธรรมอาหารและยา ที่พึ่งพิงพืชพันธุ์และสมุนไพรจากป่า หรือการทำเกษตรยังชีพอย่างไร่หมุนเวียน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาในการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินและป่าในระยะยาว ไปจนถึงความสัมพันธ์เชิงวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ ที่ผูกโยงป่าไม้ แม่น้ำภูเขา เข้ากับความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผูกเข้ากับแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติแบบไม่ล้างผลาญค่ะ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราเพิ่งพูดกันไปนั้นสวนทางกับการรับรู้ของคนส่วนใหญ่ เพราะว่ารัฐไทยมีแนวคิดการรวมศูนย์อำนาจ โดยการสร้างอัตลักษณ์แบบไทยเดียว อยากควบคุมทรัพยากรและจัดวางชาติพันธุ์ผ่านมุมมองของความมั่นคง นั่นทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ในการรับรู้ของคนในเมือง ถูกบิดความหมาย และกลายเป็นชาวป่าไร้การศึกษา เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนไทย บางกระแสความเชื่อก็เลยเถิดโดยมองว่าพวกเขาเป็นต่างด้าว และเป็นตัวการทำลายล้างป่า ทั้งที่วิกฤตป่าไม้ในไทย แท้จริงแล้วมีสาเหตุหลักมาจากการให้สัมปทานป่าไม้แก่เอกชน การตัดไม้ผิดกฎหมายโดยผู้มีอิทธิพล ไปจนถึงการขยายตัวของพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวขนาดใหญ่ อย่างข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อย ที่ก็สนับสนุนโดยนโยบายเศรษฐกิจของรัฐนั่นเองค่ะ เมื่อถูกกดดันจนหลังชนฝา กลุ่มชาติพันธุ์จึงต้องลุกขึ้นเพื่อปกป้องตนเอง โดยเปลี่ยนอคติเป็นบันได และทวงคืนสิทธิที่พวกเขาเพิ่งมีในฐานะพลเมือง เพื่อให้พวกเขาสามารถดำรงอยู่ร่วมกับสังคมไทยได้อย่างเท่าเทียม มีศักดิ์ศรี ดังเช่นที่ประชาชนทุกคนควรได้รับ และเรื่องราวถัดจากนี้คือการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ของคนตัวเล็กตัวน้อย ที่พยายามผลักดันร่างกฎหมายกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองฉบับแรกในไทย ผ่านระยะเวลากว่าทศวรรษ กฎหมายนี้กำลังจะเป็นบทเรียนของรัฐไทย เป็นดั่งจารึกของประชาชนผู้ไม่ยอมแพ้ เป็นความก้าวหน้าของชาติ และเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าเราทุกคนต่างเท่าเทียมกัน การเดินทางนี้เริ่มขึ้นก่อนปี 2550 ในช่วงนั้นชนเผ่าพื้นเมืองในไทย เริ่มรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเล็กๆ เพื่อทำงานรณรงค์และผลักดันการแก้ปัญหาป่าไม้ ที่ดิน ไปจนถึงเรื่องสถานะบุคคล ประจวบกับช่วงเวลานั้นค่ะ สหประชาชาติได้รับรองปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งนี่แหละค่ะคือหนึ่งในแรงผลักดันให้เกิดการจัดตั้งเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย หรือคชท.เพื่อนำเสนอปัญหาสู่สาธารณะ พร้อมๆกับการประกาศให้วันที่ 9 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ซึ่งถือเป็นการประกาศตัวตนของชนเผ่าพื้นเมืองในระดับชาติครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และเป็นก้าวแรกในการต่อสู้เพื่อให้มีกฎหมายชาติพันธุ์ในเวลาต่อมา ต่อมาในปี 2555 เครือข่ายชนเผ่าพื้นเมือง ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อจัดทำร่างกฎหมายเกี่ยวกับชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง และออกเดินทางรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศ เพื่อให้เนื้อหาของกฎหมายนี้สะท้อนความต้องการและปัญหาจริงของกลุ่มชาติพันธุ์ให้ได้มากที่สุด จนถึงปี 2557 ค่ะ ร่างพรบฉบับแรกก็ได้รับความเห็นชอบจากสมัชชาผู้นำชนเผ่าพื้นเมือง 36 กลุ่มชาติพันธุ์ และถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้รัฐธรรมนูญ เพื่อปรับปรุงเนื้อหาในเชิงเทคนิค และเตรียมพร้อมเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ตามลำดับ แต่เอ๊ะ คุ้นๆไหมคะว่าปี 2557 ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
การรัฐประหารโดยคสช.ไม่เพียงแช่แข็งระบบเศรษฐกิจและเสรีภาพของคนไทยในหลายมิติเท่านั้น
ฉบับที่ 1
แต่ยังเป็นยุคที่ยากแสนยากในการผลักดันกฎหมาย เพราะภายใต้รัฐบาลทหาร ประชาชนต้องยื่นร่างกฎหมายผ่านสนช.ที่แต่งตั้งโดยคสช.ผลลัพธ์คือร่างกฎหมายหลายฉบับไม่ได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง ร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองที่เตรียมเสนอในขณะนั้น ก็ถูกดองยาวเช่นเดียวกันค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น นโยบายของรัฐบาลทหารภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเน้นไปที่ความมั่นคง การจัดการทรัพยากรแบบรวมศูนย์ โดยไม่ชายตามองมิติความหลากหลายทางชาติพันธุ์และความเป็นสังคมวัฒนธรรมแต่อย่างใด ทั้งหมดนี้สะท้อนผ่านการออกนโยบายและคำสั่งต่างๆของคสช.ทั้งการออกกฎอัยการศึกที่ทำให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มชาติพันธุ์ถูกปราบปราม การจับกุมผู้เห็นต่าง และนำไปปรับทัศนคติ ไปจนถึงการเซ็นเซอร์สื่ออย่างเข้มงวดค่ะ โดยนโยบายที่เราอยากขีดเส้นใต้ตัวโตๆ คือนโยบายทวงคืนผืนป่า ที่นำไปสู่การขับไล่ชุมชนชาติพันธุ์ครั้งใหญ่คสช.นำเสนอนโยบายทวงคืนผืนป่า ในบริบทของการอนุรักษ์และการแก้ไขปัญหาบุกรุกป่า แต่ว่าในทางปฏิบัติกลับกลายเป็นเครื่องมือขับไล่กลุ่มชาติพันธุ์และชุมชนท้องถิ่นออกจากพื้นที่ที่พวกเขาอยู่อาศัยและทำมาหากินกันมาอย่างยาวนาน ผ่านการใช้คำสั่งคสช.ที่ 64/2557 และ 66/2557 พูดง่ายๆก็คือแทนที่นโยบายนี้จะเข้าไปจัดการนายทุนผู้ครอบครองที่ดินผิดกฎหมาย หรือทุนเทาที่แอบลักลอบตัดไม้ ซึ่งผูกโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตมากมาย แต่กลายเป็นว่านโยบายนี้กลับหันมาเล่นงานกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิม ที่อยู่ในเขตป่ามาก่อนการกำหนดเขตป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติอีกค่ะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือชุมชนดั้งเดิมจำนวนมากถูกบังคับให้ย้ายออกจากบ้านเกิด สูญเสียที่ดินทำกิน สูญเสียอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่ แถมยังต้องอพยพไปยังพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการทำการเกษตร และในที่สุดความลำบากยากจนก็มาเยือน น่าเศร้ากว่านั้นค่ะ บางกลุ่มชาติพันธุ์ต้องเจอกับความรุนแรงที่ไม่อาจยอมรับ เช่นการเผาบ้านเรือนและยุ้งข้าวในกรณีของบางกอยแก่งกระจาน รวมถึงการหายตัวไปของนักเคลื่อนไหวอย่างบิลลี่พอลจี รักจงเจริญ ที่จนถึงวันนี้การตายของเขาก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรม ต่อมาในปี 2562 ถึงปี 2564 ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของกระบวนการขับเคลื่อนร่างกฎหมาย โดยเริ่มจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรได้เริ่มร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เช่นเดียวกับภาคประชาชนที่เริ่มล่ารายชื่อและยื่นร่างกฎหมายเข้าสู่สภาในเวลาไล่เลี่ยกัน และเมื่อถึงปี 2564 ค่ะ คราวนี้พรรคการเมืองก็เอาด้วย โดยพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยก็ได้เสนอร่างกฎหมายของตนเองเข้าสู่สภาเช่นเดียวกัน โดยร่างของก้าวไกลจะเน้นไปที่การคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัติ และการส่งเสริมสิทธิในที่อยู่อาศัยและทรัพยากร ส่วนของพรรคเพื่อไทยจะมุ่งเน้นไปที่การลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมือง ที่ถูกดองไว้ในยุคเปลี่ยนผ่านของคสช.ถูกยื่นเข้าสภาอีกครั้งค่ะ นำโดยคุณศักดาแสนมี่พร้อมรายชื่อประชาชน 12,888 คน โดยมุ่งไปที่การจัดตั้งสภาชนเผ่าพื้นเมืองเป็นกลไกถาวร เพื่อประสานงานและพิทักษ์สิทธิ์ของชนเผ่าพื้นเมือง รวมไปถึงร่างของ P-Move นำโดยคุณสุริยันทองหนูเอียด และรายชื่อประชาชนกว่า 16,599 คน โดยร่างนี้จะเน้นไปที่การรับรองประเทศไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม และการคุ้มครองสิทธิในที่ดินค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาดังกล่าว ทุกฝ่ายต่างร่วมแรงกันผลักดันประเด็นชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองเข้าสู่สภาอย่างพร้อมเพรียง นี่จึงเป็นช่วงเวลาแห่งปรากฏการณ์ที่เสียงของชาติพันธุ์ดังไกลถึงหอคอยสภา ที่สุดแล้วความพยายามก็มาถึงช่วงที่เริ่มเห็นแสงสว่างค่ะ เมื่อในปี 2566 ร่างกฎหมายถูกนำไปพิจารณาในสภาถึง 5 ฉบับด้วยกัน คือ 1. ร่างของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร 2. ร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมือง 3. ร่างของ P-Move 4. ร่างของพรรคก้าวไกล และ 5. ร่างของพรรคเพื่อไทย โดย 5 ร่างนี้ผ่านการรับหลักการในวาระที่ 1 ค่ะ ช่วงเวลานี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าสะท้อนให้เห็นว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะร่างของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรที่ได้รับคะแนนเอกฉันท์และแรงสนับสนุนจากรัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรม ต่อมาสภาได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณารายละเอียดในร่างพรบ โดยมีคุณปิยรัตน์ ติยภัยรัตน์ สส.พรรคเพื่อไทยเป็นประธาน และมีสัดส่วนจากภาคประชาชนและสส.พรรคฝ่ายค้าน อาทิคุณมานพ คีรีภูวดล และคุณเลาฟัง บัณฑิตเทิดสกุล สส.พรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงและม้ง ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันกฎหมายนี้ค่ะ แต่แล้วการพิจารณาก็ต้องเจอกับอุปสรรคค่ะ เมื่อสภาผู้แทนราษฎร มีมติถอนร่างของกมธ.ทั้งฉบับออกจากระเบียบวาระ ตามข้อเสนอของพรรคร่วมรัฐบาล การถอนร่างครั้งนี้เกิดจากความกังวลเกี่ยวกับมาตรา 27 ว่าด้วยการกำหนดพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิต ซึ่งถูกคัดค้านจากกรมป่าไม้ กรมอุทยาน และกลุ่มนายทุนเหมือง สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างความผิดหวังในหมู่กลุ่มชาติพันธุ์และขบวนการภาคประชาชน และไม่ต่างอะไรกับการทำแท้งความพยายาม ที่พวกเขาใช้เวลามากกว่าทศวรรษ ในการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อผลักดันร่างกฎหมายจนมาถึงวันนี้ การชุมนุมครั้งนี้ค่ะถือว่าได้ผลอย่างมากในการกดดันสภา จนในที่สุด คุณปิยรัตน์ ติยภัยรัตน์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญนำทีมสสเพื่อไทยและก้าวไกลผลักดันให้ร่างของกมธ.ถูกนำกลับมาพิจารณาในสภาอีกครั้ง และมีมติเห็นชอบร่างนี้ในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 ด้วยคะแนนเสียงข้างมากทำให้ร่างพรบ.ถูกส่งต่อไปยังวุฒิสภา ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนการประกาศใช้เป็นกฎหมายค่ะ แม้จะเป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ ที่ร่างกฎหมายนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่ด่าน ก็จะถูกประกาศใช้เป็นกฎหมาย แต่หากเราดูระหว่างทางของการพิจารณา จะพบว่าร่างนี้ถูกปรับโฉมและหน้าตาออกไปจากเจตนาเดิมไม่น้อยค่ะ โดยเฉพาะส่วนสำคัญอย่างการนิยามชนเผ่าพื้นเมือง พื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิต และกลไกคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตชาติพันธุ์ ข้อแรกค่ะ เดิมทีร่างกฎหมายนี้ระบุนิยามกลุ่มชาติพันธุ์ โดยหมายรวมถึงชนเผ่าพื้นเมือง ตามปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง นิยามนี้สำคัญมากค่ะ ในการยอมรับกลุ่มชาติพันธุ์ ในฐานะกลุ่มที่มีอัตลักษณ์ดั้งเดิม และมีสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศ รวมถึงสิทธิในการจัดการทรัพยากรและที่ดิน ทว่าในช่วงการพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 สภากลับมีมติตัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองออกไป และเหลือเพียงความหมายของคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์เท่านั้น ตามข้อเสนอของคุณอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเขาได้อภิปรายไว้ว่าคำว่าชนเผ่าพื้นเมือง อาจนำไปสู่การตีความที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกดินแดน และขัดต่อแนวคิดความเป็นเอกภาพของชาติไทย รวมถึงข้อกังวลของสสพรรคภูมิใจไทย ที่มองว่าคำนี้อ่อนไหวและอาจสร้างความขัดแย้ง ข้อที่ 2 ค่ะ คือเรื่องพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ในมาตราที่ 27 ถึง 32 ประเด็นนี้ร้อนแรงที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าสาระสำคัญของมาตราเหล่านี้ คือการแก้ไขปัญหาการทับซ้อนของที่ดิน ระหว่างชุมชนชาติพันธุ์และพื้นที่อนุรักษ์ของรัฐ โดยมีเนื้อหาหลักคือยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายป่าไม้ หรืออุทยานในบางกรณี เพื่อให้ชุมชนสามารถทำเกษตรแบบดั้งเดิม เช่นไร่หมุนเวียนของชาวกะเหรี่ยง สามารถจัดตั้งกลไกการบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครอง โดยคณะกรรมการที่มีตัวแทนจากชุมชนชาติพันธุ์ และการปกป้องชุมชนจากนโยบายขับไล่ แต่ว่าในการพิจารณาในวาระที่ 3 ค่ะ ปรากฏว่าสสพรรคเพื่อไทยบางส่วน และสสพรรคภูมิใจไทย ลุกขึ้นคัดค้านมาตรานี้อย่างหนักเลยค่ะ โดยอ้างว่าการยกเว้นกฎหมายป่าไม้ อาจนำไปสู่การบุกรุกป่า และการขัดต่อรัฐธรรมนูญ ประกอบกับแรงกดดันจากกรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกลุ่มนายทุนเหมืองแร่ ทำให้ในที่สุดค่ะ มาตรานี้ก็ต้องเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปว่าให้ชุมชนมีหน้าที่พิสูจน์ว่าตัวเองเป็นชุมชนดั้งเดิมที่อาศัยมาก่อนการกำหนดเขตป่าสงวนและเขตอุทยาน และต้องทำข้อตกลงกับหน่วยงานรัฐ รวมถึงตัดเนื้อหาการยกเว้นกฎหมายป่าไม้บางส่วนออกไป เรื่องนี้น่าผิดหวังมากค่ะ เพราะว่าเจตนาเดิมของมาตรานี้ต้องการให้ชุมชนชาติพันธุ์มีอำนาจในการจัดการที่ดินและทรัพยากรในพื้นที่คุ้มครองอย่างอิสระมากขึ้น แต่กลายเป็นว่าชุมชนต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของหน่วยงานรัฐ และกระบวนการพิสูจน์ที่เข้มงวดและไม่สะท้อนข้อเท็จจริง ซึ่งทำให้ชุมชนมีข้อจำกัดในการใช้ที่ดิน และอาจยังต้องเผชิญกับการโดนขับไล่เช่นเดิมค่ะ ข้อที่ 3คือเรื่องของกลไกคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ที่สภาชนเผ่าพื้นเมืองและ P-Move เสนอให้จัดตั้ง โดยมีสัดส่วนจากกลุ่มชาติพันธุ์อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของคณะกรรมการที่เสนอเช่นนี้ค่ะ ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเสียงของชุมชนจะถูกรับฟัง อีกทั้งยังเสนอให้มีบทลงโทษสำหรับหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ที่ละเมิดสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ เช่นขับไล่โดยมิชอบ หรือการเลือกปฏิบัติอีกด้วยทว่าหลังการพิจารณาในชั้นกมธ.ค่ะ กลับกลายเป็นว่าสัดส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์ในคณะกรรมการถูกลดลงเหลือแค่1 ใน 3 ของทั้งหมด แล้วยังตัดบทลงโทษสำหรับหน่วยงานรัฐและเจ้าหน้าที่ที่ละเมิดสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ออกไป โดยเหลือเพียงกลไกการร้องเรียนทั่วไป ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนหรือบังคับใช้ได้จริง แถมอำนาจของคณะกรรมการก็ยังถูกจำกัดให้เหลือเพียงการให้คำแนะนำและประสานงานเท่านั้น ไม่มีอำนาจตัดสินใจในนโยบายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินและทรัพยากร ซึ่งทำให้คณะกรรมการมีบทบาทเชิงบริหารมากกว่าการเป็นกลไกปกป้องสิทธิ ขอขีดเส้นใต้เพิ่มว่าการแก้ไขนี้เกิดจากข้อคัดค้านของสสพรรคร่วมรัฐบาล ตัวแทนจากกรมป่าไม้และกรมอุทยาน ซึ่งกังวลว่าหากให้อำนาจมากเกินไปแก่คณะกรรมการ อาจขัดแย้งกับอำนาจของหน่วยงานรัฐที่มีอยู่เดิม จะเห็นได้ว่าร่างกฎหมายนี้ค่ะ ถูกแปลเปลี่ยนเจตนารมณ์เดิมไปอย่างมีนัยสำคัญ แต่ถึงอย่างนั้นร่างนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยไม่น้อยค่ะ โดยเฉพาะการยอมรับว่าประเทศไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่ยอมรับความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ และรัฐ มีหน้าที่ส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิต วัฒนธรรม และประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งจะช่วยลดอคติทางชาติพันธุ์ในระดับนโยบาย และสามารถใช้หลักการนี้เรียกร้องสิทธิในที่อยู่อาศัย และการอนุรักษ์วัฒนธรรมได้ในอนาคตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มาตราที่ว่าด้วยการส่งเสริมสิทธิทางวัฒนธรรมและการศึกษา เช่นการจัดการเรียนการสอนภาษากะเหรี่ยงและภาษามลายูในโรงเรียน และการสนับสนุนพิธีกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม ที่จะช่วยให้กลุ่มชาติพันธุ์ เช่นชาวอาข่า ลาหู กุย มอแกน หรือมานิ สามารถอนุรักษ์ภาษาและประเพณีของตนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ถูกกดดันให้กลมกลืนกับวัฒนธรรมไทยกระแสหลัก และโอกาสในการพัฒนาการศึกษาที่เคารพความหลากหลาย ซึ่งจะช่วยให้เยาวชนชาติพันธุ์ สามารถรักษาอัตลักษณ์และมีโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คือมาตราที่ว่าด้วยการคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยให้กลุ่มชาติพันธุ์ ได้รับการคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัติทางชาติพันธุ์ ศาสนา หรือวัฒนธรรม รวมถึงการกำหนดกลไกการร้องเรียนเมื่อเกิดการละเมิดสิทธิ เช่น การถูกปฏิเสธในการเข้ารับบริการสาธารณสุข การเลือกปฏิบัติในที่ทำงาน การถูกปฏิเสธการออกบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ชายแดน ไปจนถึงการถูกจำกัดการเข้าถึงบริการสาธารณะต่างๆ และที่สุดแล้วร่างกฎหมายนี้จะเป็นโอกาสให้ประเทศไทย ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยไม่จำกัดกลุ่มชาติพันธุ์ และนั่นหมายถึงการเติบโตของเศรษฐกิจฐานราก กระตุ้นความต้องการสินเชื่อ เพื่อการลงทุนในธุรกิจขนาดเล็ก เช่นร้านค้า โรงแรมขนาดย่อม วิสาหกิจชุมชน และการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างทั่วถึง รวมถึงเป็นโอกาสที่เราจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และชื่อเสียงให้กับประเทศ ในฐานะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีวัฒนธรรมหลากหลายในสายตานานาชาติ และนั่นหมายถึงโอกาสในการพัฒนาการส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรมอีกมากมายค่ะ ที่จะ return เม็ดเงิน สู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนในอนาคต ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะปิดฉากชะตากรรมของเพื่อนมนุษย์ ที่ถูกขับไล่ อุ้มหาย ต้องคดีความ ไร้สถานะ ไร้โอกาสทำงาน หรือว่าต้องตาย เพียงแค่เขาเกิดมามีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่แตกต่างจากสังคมส่วนใหญ่เท่านั้นเอง